แล้วคุณแม่ใส่ปุ๋ยเขียว ปุ๋ยม่วง แล้วก็น้ำส้มควันไม้ตอนไหนครับคุณแม่
ใส่น้ำอัน ส้มควันไม้ก็ตอนนั้นมันเนี่ยดอกมันตุ้มนี่กะเจ้าจะพ่นส่วนมากมันจะแตกตาออกมาแล้วก็พ่นก่อนดอกบาน
อ๋อใส่ อ๋อ ก็
ก่อนดอกบาน
ก่อนดอกบาน
จ้ะ
แสดงว่าพอแล้วมันออกตุ่มมาที่แม่บอกว่าตุ่มเขียวๆอ่ะ
จ้ะ
ก็คือเริ่มใส่ตั้งแต่ตอนนั้น
จ้ะ
อ่ะอย่างอัตราส่วนเท่าไหร่ของคุณแม่ผสมยังไงฮะอย่างเขียวทีพีไอผสมไงฮะ
ส่วนมากลูกบ่าวเนาะจะเนี่ยนี่นะ
อ๋อ
ผสมนะ
ลูกคุณแม่ก็จะเป็นคนผสม
เจ้า
ก็จะเอาสีม่วงของ ทีพีไอ เนี่ยผสมไป
เจ้า
แล้วก็น้ำส้มควันไม้
จ้ะ
แล้วเขียวใส่ไปด้วย ผสมไม่กี่อย่างอะอย่างนี้ดีกว่า
เจ้า อันนี้ อันนี้ผลทางดินน้อง
อันนี้พ่นทางดินโอเคโอเค
อาจารย์นี่ทางดินแล้วก็เอา นี่ผลทางใบ
อ่ะเขียวพ่นทางดินเขียว ทีพีไอ พ่นทางดินปุ๋ยม่วงทางใบพ่นทางใบแล้วน้ำส้มควันไม้ล่ะครับ
ผสมกันนะเจ้า
ผสมกับสีม่วงของ ทีพีไอ